อ่ะเอาขาไถเอาก็ได้ไป <laughs> เอาขาไถเอาก็ได้วะ ไปเลยโอ้ยมีการจะปั่น ไปแล้วครับไปเลยนี่เห็นเปล่าพี่เขาปั่นเป็นแล้ว ภูมิปั่นไม่เป็น อ่าถ่ายไปก็ได้ครับขาถ่ายไปก็ได้ครับชนไปแล้วครับ เอาลุงถอยหลังก่อนครับเอาพี่มาชนข้างหลังแล้วครับ พี่มาชนข้างหลังแล้วครับ อ่า แก๊งรถแข่งครับตอนนี้ นำไปแล้วครับนี่คันนี้นำไปแล้วครับโอ้โห คันที่สองตามไปแล้วครับ โอ้ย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 โอ้โหรถคว่ำไปแล้วคันนี้ครับไม่ทันแล้วครับ อ้าวมาอีกรอบหนึ่งแล้วนี่ พี่เขามาอีกรอบแล้ว น้องภูมิไปแล้วเอาไปแล้วครับนี่ครับขาไถไปครับ โอ้โห นี่ก็ขาไถแล้วเนี่ยดูดิเห็นขาอยู่ข้างล่างเนี่ยรถหลังมาติดแล้วชนคันหลังมาชนแล้วน้องภูมิ อ่าน้องภูมิขึ้นเลยมันต้องใช้ขาไถนะลูก โอ้ เอามาครับขาไถเป็นหรือเปล่า อ่าไปเอาขาไถไปเลย ใช่ครับ อ้าว ไปเลยครับเดินไปเลย ยกขาไว้นะ มาแล้วครับ โอ้โห ไปส่งตรงสไลเดอร์เลย ไปส่งตรงสไลเดอร์เลย ไปเลยครับอ้าวไปตรงนี้ก็ได้นะเดี๋ยวเอาคันนี้หลบ ไป เอาคันนี้หลบก่อน อ้าวไปเลย ไปแล้วครับ จะให้น้องภูมิขึ้นสไลเดอร์ เป่าลมนะครับ อ้าวตอนนี้รถ อ้าวรถมาถึงสไลเดอร์แล้วลงหรือยัง อ่าไป สำหรับคลิปนี้นะครับน้องภูมิพามาเที่ยว Kidzoona กับเพื่อนๆนะครับนี่ พี่ๆนะครับ อ่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้น้องภูมิด้วยนะครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายอ่าพี่ๆบ๊ายบายด้วยครับ <laughs>
Loo loo, skip to my loo, loo loo.